น่ากินมาก
น่ากินมากใช่
หลักร้อยอ่ะได้แล้วไม่จีน่ากินมากอุ้ยมากับดื่มไม่อั้นนะคะมากับดื่มไม่อั้นนะคะสายนี้ก็คือเติมไม่อั้นเช่นเดียวกันนะคะ1ชั่วโมง130
โอ้ได้แล้ ว
บาทถูกมากถูกมากจริงๆซูชิจ้า
ถูกมากซูชิเนื้อ
ว้าว ละลายนุ่มมา
นี่ละ
ก โดโดมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง King
กินอยู่ดีให้หาย
You ดีนั่นเองนะคะ ใครมีใครมาเที่ยวยามากาตะนะคะจะต้องมาร้านนี้เพราะว่าทั้งดื่มไม่อั้น
เนี่ย
แบบนี้
โอ้โห
และก็ยังมีเนื้อวากิวยามากาตะจานใหญ่แบบนี้
สุดยอด
630 บาท ว้าวมาแล้วจ้าเริ่มจากเครื่องดื่มก่อนเลยนะจ้า เราสามารถที่จะกดจากนี้ได้เลย
โลโก้ はい、行きます。
นะครับ
ไปครับ
โอ
ไปเร็วครับ
้อันนี้คือซาวานะคะทุกคน
สวัส
โอ้ทำมาให้กินด้วยหนึ่งแก้ว
ดี
ข้ามไป
ไป
เปิดมาก็สุดปังจิงกระเบลกันไปเลยทีเดียวอันนี้คือซาวานะคะซาวาก็คือจะเป็นโชจูโซดาแล้วก็จะมีพวกท็อปปิ้งอย่างพวกเลมอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะบอกเลยว่าเห็นใสๆสวยๆดูไม่มีพิษไม่มีภัยเนี่ยลายน่าดู <laughs> อันนี้เนี่ยดื่มแบบไม่อั้นกดแบบนี้เลยป๊าบ
ปั๊บ
เติมเอง
เน่
60 นาที550 เยนหรือว่า60 นาที130 บาท
โอ้โห
คุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มไม่ไหวคุ้มไม่ไหวไปลุย
ดื่มไม่อั้นนะครับ
ไม่ได้อยากดื่มเลยเนี่ยเมื่อก่อนนะดื่มแต่วิสกี้ หลังๆมาคนดูบอกว่าเริ่มจะดื่มอะไรก็ได้แล้วนะกิ๊กนะ <laughs> โอ้โหดูเนื้อซะก่อน
โอ้โห
ยามากาตะนี่ให้ดูฝั่งนี้ สุดยอด
สุดยอด
อันนี้คือวากิวยามากาตะนะคะตอนนี้แบบดังมากลงไปเลยจ้า
โอ้โห
ชุดนี้นะคะถูกมากตีเป็นเงินไทยราคาเพียงแค่330 บาท
ชิ้นหนามาก
ชิ้นหนาชิ้นใหญ่มากแล้วดู
เนี่ย
เนื้อเป็นหินอ่อนเลยอะ ลงไปจุกๆลงไปจุกๆหิวแล้วจ้าใครจะไปคิด330ปิดคลิปเลยจะกิน
โอ้โหสุดยอด ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> ปิดคลิปเดี๋ยวนี้
ยังไม่กินยังไม่กิน
คนดูบอกหาเอ้ยเปิดมาชื่อลงชื่อร้านยังไม่บอกจะปิดแล้วกิ๊กเอ้ยใจเย็น
กินก่อนกินก่อน
ร้านนี้นะคะกิ๊กมิจิเราเคยมารีวิวแล้วนะครั้งนี้เนี่ยเรามายามากาตะอีกก็เลยคิดว่าจะมาอีกครั้งเพื่อที่อยากที่จะมารู้ว่าจะดีเหมือนตอนครั้งที่แล้วหรือเปล่าคุณภาพยังเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วมีการปรับราคาหรือเปล่าเท่าที่รู้ราคายังเป็นราคาเดิมนะคะแล้วก็คุณภาพนี่คือแบบ
これですっぎょ
ปังปุริเยมากวากิวไม่ต้องย่างเยอะ มาแล้วทุกคน ลงกับน้ำจิ้มแบบนี้เลย น่ากินมาก
น่ากินมากใช่
หลักร้อยอ่ะ ไม่พูดแล้วจ้ะ ละลาย
ฉันเหรอ
นุ่มมาก
วากิวของยามากาตะดังมากนะ
ดังมากทุกคนเดี๋ยวนี้หลายๆจังหวัดหรือว่าทุกๆจังหวัดเลยก็ว่าได้นะเขาก็เริ่มแบบว่าเพาะวากิวขึ้นมาทำสายพันธุ์ของตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วยามากาตะนะคะตอนนี้แบบขึ้นมาแบบเป็น top ๆเลย แล้วถ้าไปกินที่อื่นแพงแต่ที่นี่ มาถึงถิ่นหลักร้อยอีกชิ้น
เอ๊ะไม่จริงไม่กินเนาะ
อีกชิ้น มิจิพักก่อนมิจิทายก่อน <laughs> โอ้สุดยอด โอ้โหน้ำตาจะอร่อย ดื่มด้วย
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
อร่อยแบบขาดสติไฟไหม้จ้ะ
เร็ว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 
<laughs> โอ้ยชิ้นนี้หนักมากไม่ใช่เกมป่ะ
ยังชิ้นหนามากน่ากินแน่นอน ชิ้นหนาแต่ละลาย
ไม่เหนียวเลยอ่ะ
อร่อยมาก
มากับดื่มไม่อั้นนะคะมากับดื่มไม่อั้นนะคะราคานี้ก็ใส่นี้ก็คือเติมไม่อั้นเช่นเดียวกันนะคะ
โอ้โหดีมาก
โอ้โห คุ้มไหมทุกคนคุ้มไหม
คุ้มแน่นอน
โอ้โหสุดปังสุดปัง ซันโทรี่ต้องดีใจนะคะที่เรากินทั้งวิสกี้ทั้งโจจูเขาเนี่ย
นี่
โอ้โหได้ไม่หมดนะคะทุกคนนี่ยังมีชุดนี้สุดยอดชุดนี้ใหญ่มากชุดนี้นะคะมีทั้งคารุบินี่จัดเต็มลายหินอ่อนแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จัดมาแบบ3ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นฮารามิ ฮารามินี่กิ๊กชอบมากอร่อยเป็นไขมันน้อยแต่ว่านุ่มนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นโฮลูมงเนื้อยามากาตะกิวนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นส่วนปลายอันนี้เป็นส่วนที่แบบอร่อยให้ญี่ปุ่นเป็นคนบอกว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่มิจิ
อันนี้630เอง ถูกมาก
630 บาท โอ้โห
ถูกมากจริงๆ
คนญี่ปุ่นบอกว่า630เองคนไทยได้ยินว่า630เยนว่ะ
630เอง630เอง
630 บาทนะคะถูกมากเอาจริงๆถ้ากิ๊กกินคนเดียวจานเมื่อกี้ก็คือแบบอิ่มๆเลยอะจบๆไปเลยนั่นแหละก็ลองมาแต่ไม่หมดยังใส่เยอะลุยกินดีกว่า ได้แล้วมิจิน่ากินมากอุ้
โอ้ได้แล้ว
ย
อันในเนื้อชิ้นเล็กนะครับแต่ว่าเนื้อดีดี
เนื้อดีๆทั้งนั้นนะคะบอกเลย อ๋อ
อืม ดูสิ
จูซี่อ่ะต้องดื่มด้วยป่ะ
ดูสิแล้วก็
อ่ะชนก่อนชนก่อน
จังจัง
เฮ้ ย ไปครับไปครับ
แล้วก็
ไป เดี๋ยวดื่มแบบไม่อั้นนะคะ
ได้แล้ว
โอ้ยพอแล้วพอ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 ยังไม่ครึ่งเลยยังไม่ครึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อร่อยปะ
อร่อยมาก
อร่อยมากโอเค โอ้โหทุกคนดู น่ากินมาก อร่อยมาก โอ้ยอร่อยเนาะ
อร่อย ใช่
ใครที่ชอบกินแบบว่าติดมันเยอะๆแบบว่านุ่มๆนะคะก็สั่งเป็นพวกคารุบิอะไรพวกนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ได้เน้นมันมากอย่างกิ๊กเอาจริงๆนะกิ๊กเป็นคนที่กินมันมากๆไม่ค่อยได้นะฮารามิเนี่ย
ฮารามิอร่อยมาก
จะไขมันน้อยแต่ว่าอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวกินก่อน <laughs> นุ่มมาก
นุ่มๆนุ่มมากอร่อยมาก
อร่อยมากกิ๊กกับมิจิชอบกินฮารามิเพราะว่าไขมันน้อยใช่ป่ะเราจะกินได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้ากินพวก คารุบิอะไขมันจะเยอะคราวนี้เนี่ยก็ประมาณ3ชิ้น4ชิ้นเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหอิ่มมากเลยอะ
ใช่ไหม
แต่บางคนก็คือกินคารุบิได้เป็นจานๆนะก็คือเก่งนะ แต่อยากได้ไฟอะ หน้าดำ
พี่ พี่
มิจิบอกผี เอาชนแก้วเลย
ไม่เอา
ฉายาเยอะเหลือเกินแต่ละวัน ช่องกินอยู่ดีนะคะก็จากเที่ยวญี่ปุ่นจะกลายเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้เที่ยวเลย <laughs>
เที่ยวด้วยกินด้วย
เที่ยวด้วยจ้าเที่ยวด้วยจ้าแต่ว่าทุกสถานที่ที่ไปเที่ยวก็จะต้องมีของกินด้วยนะจ๊ะจริงๆเวลาทุกคนมาเที่ยวอ่ะก็ต้องแบบเอ้ยแถวนี้มีร้านไหนอร่อยวะแถวนี้อะไรอร่อยวะถูกต้องไหมกิ๊กก็เอาคอมเมนต์จากทุกคนนั่นแหละเอาจากความคิดทุกคนนั่นแหละเอามาทำคอนเทนต์แล้วถามว่า กิ๊กจะรู้ได้ยังไงว่าทุกคนคิดยังไงถ้าทุกคนไม่คอมเมนต์กิ๊กก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันเยอะว่าอยากให้ไปจังหวัดไหนอยากกินอะไรประมาณแบบไหนซื้อหรือว่าร้านไหนอร่อยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ก็คืออีนี่ก็คือย่างไม่หยุด ย่างไม่หยุด
ยัง ไม่
ไม่หยุด
อิ่ม กินก่อน
ไป ย่างต่ออย่าลืมเขียนคอมเมนต์ เนื้อญี่ปุ่นนะคะ เนื้อย่างต้องลงกับวาซาบิเอาจริงป้าเตาเนี่ยร้อนมากเลยนะ เนื้อทุกชิ้นนี่คือตอนนี้ลิ้นพองไปหมดเลย <laughs> ไม่รู้รสแล้วว่าต้องกินเครื่องดื่มก่อนแล้ว
ใช่ ทำความสะอาดก่อน
แล้วเป่าร้อนมากจริงๆคือไฟเขาแบบแรงมากเนาะ เนื้อดีๆนะคะคนญี่ปุ่นจะกินกับวาซาบิเพื่อตัดเลี่ยนได้ใครไม่เคยลองอยากให้ลองอิตาดากิมัส กินตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมานะพอได้ลองกินเนื้อดีๆกับวาซาบิบ้างนะตั้งแต่นั้นมาเป็นคนที่ไม่ชอบกินเนื้อกับพวกซอสอีกเลย
までもอร่อยจริงนะ
คือ
ถ้าใครมาเยอะกินกับวาซาบิอร่อยสุดๆ
ใช่ยิ่งไขมันเยอะมากๆนะคะกินกับวาซาบิแบบเราจะไม่รู้สึกว่าเลี่ยนอะไรเลยแล้วก็สมมุติถ้าเป็นรสชาติซอสก็จะมีรสชาติซอสเข้าไปแทรกใช่ป่ะอันนี้เราจะได้ความแบบเนื้อเต็มที่ไง ดื่มแล้วก็ดื่มได้เต็มที่มา จัดไป โชจูและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะยามากาตะนะคะถ้าใครมายามากาตะต้องไปเที่ยวเซาเรามีจะไปเล่นสกีที่เซาแล้ววันนี้ดื่มบุฟเฟ่เก๊กฮวยบูดพรุ่งนี้จะเล่นสกีได้เหรอวะคุณเนี่ย
พรุ่งนี้เล่นเก่งขึ้น
พรุ่งนี้เก่งขึ้นป๊าบล่าสุดไปฮอกไกโดมาคือเล่นสโนว์บอร์ดแล้วนะไม่เจนะไฟไหม้ครับ
เจ๊จังไฟไหม้ไฟไหม้
จริงๆชีวิต influ สายเที่ยวสายกินเนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะพูดไปกินไปย่างไปดื่มไปเนี่ยทุกอย่างก็ถ้าอยากได้ real ๆก็คือ real แบบนี้แต่ถ้าอยากได้สวยๆก็คือถ่ายไปตัดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือ real ของจริงแล้วทุกคนจะบอกว่าถ้ากิ๊กพูดไม่มีช่องไฟใครเข้าขนาดนี้ก็คือมึงอะเมาแล้วปกติไม่ดื่มโชจูเนาะอันนี้ก็เลยดื่มแบบไม่ใช่ดิอันนี้ก็เลยแบบเมาง่ายทุกคนคิดว่ากิ๊กเมาไหมถ้าคิดว่ากิ๊กเมาแล้วกด1ถ้าคิดว่ากิ๊กยังไม่เมา พิมพ์2มาได้เลยกูว่า2มาตึมอย่าพิมพ์นะกู
ยังไม่เมายังไม่เมา
ใครบอกญี่ปุ่นไปตอนนี้อะไรก็แพงแพงตรงไหนแพงเฉพาะตั๋วเครื่องบินกับโรงแรม <laughs> สองตรงนี่ก็แพงอยู่นะ
เนี่ย
แต่ว่าของดีอร่อยราคาถูกอยู่ที่ช่องกินอยู่ดีการันตีแกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าของแพงฉันก็กินไม่ได้ไง
แน่นอน
<laughs> จะมีช่องไหนกล้าพูดอะไรขนาดนี้ไฟไหม้แล้วไฟไหม้ไฟไหม้รถดับเพลิงเต็มเข้า
ไฟไหม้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  ไฟไหม้ไฟไหม้
น้ำแข็งย่างนะคะ วิธีการนี่อันนี้น้ำแข็งเราไปย่างอย่างเงี้ย
ไฟไหม้ก่อนไฟ
เรียบร้อยเอาน้ำแข็งลงไปย่าง
โอเค
เสร็จแล้วก็วิธีการกินที่ถูกต้องน้ำแข็งย่างเสร็จก็มาใส่แก้วแล้วมากินต่อ
ไม่
ไม่ใช่
ไฟไหม้อยู่ยังไฟไหม้อยู่กิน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 เลยกินเร็วกินเร็วกินเร็ว
มันยังไหม้อีกเหรอวะ อ๋อโอเคแล้วเนี่ย
กินคาร์บี้กินคาร์บี้
ยุ่งว่ะอุ้ยนี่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 
กินก่อนสิ
คาราบิ ดูน้ำมัน โอ้
เนี่ยอร่อยแน่นอน
ย ลุย อ่ะไม่ใช่กินไม่ใช่กินกูไม่กินลดความอ้วนน่ะจะให้กูกินคาโลริได้ยังไงอะไร
ยังตายอยู่
<laughs> เขาก็รู้หมดเองเธอจะไม่ให้ฉันผอมเลยฉันรันไป60ได้เลยนะถ้าฉันไม่คีปตอนเนี้ยมีหลายคนคอมเมนต์บอกว่าพี่กิ๊กกินยังไงอะคะไม่อ้วนเลย ดูตาช่างไหมลูกโอ้โหตาช่างบอกว่ามึงขึ้นไม่มีลงนะได้กิ๊กแต่จะให้ลงได้ไงของอร่อยเยอะขนาดนี้ งงมาก ไม่จิต เติมไม่หยุดเลยนะ
น่าจะมากินมาเดิมแล้วก็บุฟเฟ่นะ
บุฟเฟ่ใช่ปะ
ต้นดื่มใช่ไหม
ต้องดื่มเนาะ
ใช่ไหม
จริงๆไม่อยากดื่มใช่ปะ
ใช่ไม่จอ
ไม่ชอบ
ไม่จอ
แต่แบบมันช่วยไม่ได้เนาะเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า60นาที130
ใช่
บาท
ใช่มาได้เนาะ
ถามจริงๆสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ย1 ชั่วโมง550 เยนเนี่ยแพงไหม
ถูกมาก
มากหรอ
ถูกมาก
ถ้าถูกกว่านี้นี่คือมีไหมหาไม่ได้แล้วถูกกว่านี้ก็คือไปหาซื้อกินเองเนาะกินที่บ้านเนาะ <laughs> กินที่บ้านราคานี้ก็ทำไม่ได้เลยใช่ปะ
無理。
มูริคือไม่ได้แน่นอน โอ้ยมิจิสั่งอะไรมา
ซูชิเนื้
ซูชิจ้า
อ
ว้าว ซูชิมา ซูชิเนื้อก็มา ว้าวซูชิก็ต้องกินกับวาซาบิจะมีอะไรดีไปกว่าข้าวหมูและวาซาบิวะ มันเข้ากันแล้วนะ
โอ้
อิตาลีมา สั่งมากี่ชิ้น สั่งมา
เพราะว่ากิ๊กไม่อยากข้าวเพราะว่าตอนนี้ไดเอทอยู่แต่ว่าเห็นพนักงานยังก็กิ๊กกินกิ๊กกิน
เห็นแล้วไม่ได้
สั่งกินสองชิ้น
กิ๊กกำลังไดเอทอยู่พยายามแบบกิน carb กินพวกข้าวพวกแป้งอะให้น้อยกิ๊กบอกไม่จีว่าชิ้นเดียวก็พอไม่จีสั่งมา2ชิ้นตอนย่างยังไม่เท่าไหร่นะเพราะกิ๊กไม่รู้ว่าจะย่างมาก่อนเพราะเห็นว่าอุ้ยมีย่างด้วยกิ๊กก็ถ่ายแต่พอกินอะกิ๊กเป็นคนชอบกินข้าวมากเอาจริงๆคือถ้าจะเป็นผู้หญิงที่สามารถลดความอ้วนได้อะโดยที่เป็นคนที่แบบชอบกินข้าวอยู่แล้วอะคือแบบทุกคนลดความอ้วนได้ทั้งโลกทั้งประเทศเลยฉันบอกเลย
ใช่ แต่ทุกคนบอกว่าไม่ใช่กินชอบกินข้าวอย่างเดียวกินเหล้าด้วยอ่ะกินเก๊กฮวยบุด้วย
ใช่เป็นผู้หญิงที่ชอบกินข้าวแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบว่าชอบกินเก๊กฮวยบูดแต่ก็อยากลดความอ้วนแต่ตอนนี้มี2ชิ้นไม่ไหวว่ะมิจิสั่งใหม่เถอะ ที่ขออนุญาตนะคะ
ไม่ไหวกลัวอะไร
มันมีข้าว
ไม่จะยังไม่กินนะ
เราตัดข้าวไม่ได้การจะลดความอ้วนมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัด carb ป่ะวะเราก็แบบมันอร่อยอ่ะเนื้อกินกับข้าวคือมันแบบ
เนื้อยามากาตะ牛เอฮายังสดสดอยู่
เอาภาคต่อภาคต่อภาคมา
やばいนะ
ฉันขี้เกียจพูดแล้วเธอภาคมาเดี๋ยวฉันกินเป็นคนชอบกินข้าวอ่ะให้ไม่จีมา
やばいนะ โอ้ กิ๊กวันนี้วันเดียวใจดีจัง
วันนี้วันเดียวอะไรใจดีทุกวันแหละมิจิ
จริงเหรอ
เมื่อกี้มือพองเลยอะมือไปโดนเตาอะ ให้ทุกคนบอกให้
อร่อยมาก
อร่อยฉันถึงอยากกิน2คำไง
ตั้งความจริงเอง
สุดปัง
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆ เอาค่อยเติม เขาเรียกว่าวิธีการหลอกผู้ชายให้ดื่ม <laughs> ชน2รอบ
อร่อยมาก
มันยังไม่รู้ตัวเลยมันกำลังจะโดนมอมอ่ะไม่มีอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น
อร่อยจริง
อร่อยจ้าผู้ชายนี่มันไม่ทันเรานี่มันแบบดีอย่างงี้นี่เองเนาะกะจะมอมผู้ชายซะหน่อยในความเป็นจริงก็คือมอมตัวเองจ้า รับก่อนเลย ผู้หญิงคนไหนที่ คิดว่าตัวเองแบบว่าใช่ ฉันเนี่ยมันแน่ฉันเนี่ยไม่มีทางแพ้ใครไปร้านเหล้ากับเราไหมไปดื่มแล้วกะจะมอมผู้ชายสุดท้ายมอมตัวเองนี่คือคิดใหม่นะ
กิ๊ก
สติ
เร็ว มาเร็ว
<laughs> บางผู้ชายบางคนก็คือแบบว่าตะต่อนยอนในสายตาเฉยๆอะสรุปก็คือไปหามึงเทพมิจิแบบเหมือนตะต่อนยอนแต่มิจิกิ๊กแทบจะไม่เคยลงมิจิได้เลยนับครั้งได้เลยกิ๊กก็เลยแบบไม่ได้หวังอะไรกับการที่ว่าวันนี้เขาจะไปก่อน เราเป็นผู้หญิงบอบบางตัวเล็กๆคนหนึ่งน้ำหนักขึ้นไม่หยุดตาช่างบอกว่ามึงคู่หยุดพูดคำว่าผู้หญิงตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่สั่งมาเพิ่มเหรอ
ใช่
คิดดูว่าอร่อยขนาดไหนไม่ใช่สั่งมาเพิ่มจ้า แล้วสั่งมาชิ้นเดียวไม่ให้กูกินด้วย
กิ๊กบอกว่าไม่เอา ไม่ต้องมาไม่ต้องมาหมดเวลาแล้ว
ไม่หมดเลยเราต้องแบบเก็บไว้เพราะว่าเวลาที่หมดเวลาเนี่ยเขาก็จะปิด เอาเนี่ยสติกเกอร์แบบมาปิดแบบนี้ ดื่มไม่ได้แล้วนะ <laughs> เอาจริงๆแบบเป็นการล็อกที่แบบว่า basic แบบ simple มากเลยนะง่ายมากแต่ว่าแบบอ่ะคนที่โอเคไม่เป็นไรไม่ทำอะไรแล้วก็ราคามันก็ไม่แพงทุกคนนะที่อยากดื่มต่อก็คือดื่มต่อแต่ว่าปกติกิ๊บเป็นคนที่แบบไม่ดื่มโชจูวันนี้แบบมาดื่มโชจูจริงๆโชจูเป็นอะไรที่แบบดื่มง่ายนะไม่ใช่นะ
ใช่มาได้นะ นี่
ก็ถือว่า1ชั่วโมง130 บาทถูกมากถูกมากจริงๆต่อให้เราไปซื้อโชจูมาผสมนู่นนี่เองอะไรเงี้ยแล้วกว่าจะน้ำแข็งไหนจะโซดา
ถูกมาก
เลมอน ฉันว่ามากกว่า130 บาทเพราะฉะนั้นร้านนี้ตอบโจทย์มากโดยเฉพาะคนที่มาเที่ยวยามากาตะนะคะแล้วก็ใส่เนื้อแต่ว่าถ้าใครไม่ใส่เนื้อแต่ว่าชอบกินหมูร้านนี้ก็มีหมูด้วย
ไง
เพราะฉะนั้นก็สามารถมาได้ทุกเพศทุกวัยและที่สำคัญก็คือเด็กๆมาได้เพราะว่าร้านนี้ไม่ นั่นเองนะคะ
เมนูก็มีภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว
เมนูก็อ่านง่ายๆนะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆ
ทุกคนรู้นะ
<laughs> มันมีรูปในร้านสามารถสั่งง่ายๆ นั่นเองส่วนร้านนี้มีชื่อว่าอะไรนะ
Kemusuke
Kemusuke นั่นเองนะคะอยู่ใกล้ๆสถานียามากาตะ ก็ถ้าถึงสถานียามากาตะแล้วก็สามารถใส่ชื่อนี้ใน Google Map ได้ไม่ขึ้นอย่างแน่นอน
อะไร
<laughs> ขึ้นดิ
อะไรอ่ะ
ขึ้นดิไม่ขึ้นจะบอกเหรอ
เดินมา5 นาทีเอง
เดินมา5 นาทีก็ถึงแล้ว สำหรับวันนี้ครบแล้วกินแล้วดื่มแล้ว บอกชื่อร้านแล้ว
ทุกคนคิดว่ากิ๊กเมาหรือยัง
ทุกคนคิดว่า
ถ้าเมากดหนึ่งถ้าไม่เมาก็ยังไงก็กดหนึ่ง ยังไงก็กดหนึ่งเมาแล้ว
เมากดหนึ่งไม่เมาก็กดหนึ่งยังไงก็กดหนึ่งแล้วยังไงวะ กดอะไรไม่มีอะไรไม่มีช้อยนอกจากกดหนึ่ง
ช่วยปีเมาแล้ว
ช่วยพิมพ์คำว่าเมาแล้วอย่างเงี้ยเหรอโอ๊ย เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กันนะคะไปแล้วนะ